สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมคือเก่านะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมาทำงานในครัวน้อยๆ หอยสังของเฮาคือเก่านะคะ แต่ก่อนอื่นที่เฮาสิไปเริ่มงาน เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งว่าสาวอุดรสิหุงข้าวจั่งใดนะคะ ยังจำกันได้บ่คะว่าสาวอุดรหุงข้าวจั่งใดค่ะ เดี๋ยวแอนสิปรับกล้องลงสักหน่อยหนึ่งนะคะ นี่คือข้าวของเฮานะคะเพื่อนๆ แอนก็สิจัดการล้างนะ หม้อสวยๆ งามๆ ของเฮาคือเก่านะคะ <laughs> หม้อนี่นี่ หม้อหุงข้าวหน่วยนี่นี่ที่แอนใช้อยู่ในครัวที่หุงแล้วก็ออกไปเปลี่ยนข้างนอกนี่ เป็นเวลาตั้งแต่ร้านเปิดนะคะเพื่อนๆ 10 กว่าปีแล้วค่ะ แอนก็บ่เข้าใจว่ามันคือทนคักค่ะ แต่ก็ดีค่ะ <laughs> เฮาสิบ่ได้ซื้อบ่อยๆ นะคะ <laughs> แต่มีลูกนี่แหละค่ะที่ทนที่สุด แต่ลูกอื่นน่ะเปลี่ยนบ่อยแล้วนะคะ แต่ลูกนี้นี่ 10 กว่าปีแล้วค่ะ โปรดสังเกตเลยนะคะ สวยงามมากมายค่ะ <laughs> อันไซส์ใหญ่นี่เฮาสิหุงไว้ข้างในนะคะเพื่อนๆ หุงไว้สำหรับเปลี่ยนแล้วก็ตักไปเติมมาเวลาหมดนะคะ แอนสิมีหม้อหุงข้าวลูกใหญ่ๆ แบบนี้ คือถึงสองลูกนะคะ เฮาก็สิเปลี่ยนกันหุงเปลี่ยนกันมาแบบนี้ค่ะ แต่ลูกเล็กๆ ที่เอาไว้ให้ลูกค้าตักก็มีอีกนะคะ เฮาก็ใส่น้ำไปนะคะ นี่คือน้ำมันนะคะ ยังจำกันได้อยู่ไหม ใส่ลงไปพอประมาณ อย่าใส่เยอะนะ จากนั้นเฮาก็สิเอาไปหุงค่ะ หม้อนี่นี่ แอนจะหุงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วลูกเล็กนี่ แอนสิหุงออกไปไว้ให้เพิ่นตักนะคะ เพราะว่าส่วนหลายเวลาเพิ่นมากินบุฟเฟ่ต์เพิ่นสิบ่ตักข้าวหลายค่ะ แอนก็เลยสิใส่เป็นหม้อประมาณนี้นะคะ เวลาหมดคือเราก็ตักตรงที่เราหุงหม้อใหญ่ออกไปเติมนี่สินะคะ เฮาก็สิบ่ได้ข้าวที่ติดหม้อหรือข้าวที่แบบจั่งใดล่ะ เก่าใช่ไหมเพื่อนๆ จะเติมอยู่ตลอดนะคะ คอนเซ็ปต์ของแอนคือไม่ทำ บ่ทำหลายแต่ทำอยู่บ่อยๆ นะแม่เจ้า เหมือนกันนะ แอนก็จะล้างน้ำอยู่ประมาณสามน้ำคือกันค่ะเจ้าค่ะ สามน้ำสี่น้ำก็ว่ากันไปล่ะค่ะ แล้วแต่นะคะ แต่อย่าต่ำกว่าสามน้ำนะแม่ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เราก็จะหยอดน้ำมันลงไปเหมือนกันนะคะ เอาใส่น้ำไปเลยนะคะ นี่ค่ะ หม้อเล็กของเรานะแอนก็จะเอามาหุงค่ะ Hej!
Hallå. Tar en lunch.
Äta här och ta med?
Äta här.
Äta här. Sådär. โอ้ย กาแฟยามมื้อเช้าแซ่บคักมื้อเช้า กะบ่เช้าละ เที่ยงละ ลูกสาวเห็นว่าวันหนึ่งแม่ดื่มกาแฟกี่แก้วนะคะ แอนดื่มกาแฟวันละแก้วค่ะ <laughs> แต่เติมหลายเทื่อ Äta här eller ta med? Så.
Ja, en buffé.
Äta här?
Ja. På en sån här.
Ja. Så. Friterad komma alldeles strax.
Tack, tack. Hej då. เดี๋ยววันนี้เราจะมา อิหยังเกาะ หยอดไก่ชุบแป้งทอดกันนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้หยอดเยอะนะคะ มีเพื่อนหรือพี่คนหนึ่งที่เขาบอก แอน ทำไม <laughs> อิหยังเกาะ ทำไมหยอดแออัดกันมากมายอย่างนี้ หยอดสองครั้งสามครั้งก็ได้มั้ง พี่แกแซวแอนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาหยอดกันแบบพอดีสวยๆ บ่ยัดบ่แออัดกับหม้อทอดของเฮาเกินไปนะคะ เพื่อนๆ คะ เราจะหยอดทีละน้อยค่ะ แต่ก่อนอื่นที่จะมาดูแอนหยอดแป้ง กลิ้งแป้ง ชุบแป้งทอด อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ มาลุยกันเลยค่ะ มาดูว่าวันนี้เราจะหยอดน้อยหยอดเยอะ หยอด <laughs> หยังกะว่ากันไปนะคะ <laughs> มองเห็นไหม ขนาดนี้มองเห็นอยู่ดีเนาะ <laughs> พูดคนเดียวถามคนเดียว อันนี้คือแป้งของเรานะคะ จะไม่หยอดเยอะค่ะ เดี๋ยวพี่แกมาว่าให้แอนนะ <laughs> แกไม่ได้ว่าค่ะ แกแซวเล่นๆ <laughs> แต่ก็จริงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เกล็ดขนมปังพังโกค่ะ เราจะใช้เป็นที่กลิ้งของเรานะ เพื่อนๆ จำได้ไหม อย่างที่แอนเคยว่าไว้นะ ใครชอบให้กลม เดี๋ยวเรามาเอาชิ้นกลมก่อนนะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้ชิ้นไก่ของเรากลมนะ จากชิ้นไก่ที่แบนๆ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เรามากลิ้งแบบนี้เลยนะ แบบกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้หมู่เจ้าคะ เพิ่นกะสิกลมแบบดิ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ กลมเลยนะ แล้วเราก็ใส่ลงไปนะ ใส่ อุ้ย ไฟแรงเกินค่ะ เดี๋ยวปิดลงนิดนึง นี่ค่ะ ไฟของเรานี่อย่าทอดให้เกินไฟ 180 องศานะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทอดไฟแฮงเกินนี่เพิ่นสิไหม้ค่ะ ไหม้ก่อนสุกนะ นี่ค่ะ เราก็กลิ้งไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นไก่นี่จะไม่เท่ากันนะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไปนะคะ เราคละกันไปค่ะพุ่นเจ้าค่ะ เห็นไหม โอ๊ย เฮียพุ่นกระเด็นกระดอนไปที่นู่น ถ้าเราจะให้เขาเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมให้ชิ้นโตเป๊ะๆแบนๆนี่ เราแค่กลับแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เฮาก็สิได้ตอนไก่ที่แปะ เขาเอิ้นที่หยังก็ที่แบนสันดอก <laughs> แปนะคะ ไม่ใช่นะคะ แบนค่ะ อุ้ยหน่อ ฮือสาวอุดร เจ้ากระเดยติ เห็นไหม แบนค่ะ เราจะได้แบนแล้วก็ชิ้นใหญ่นะ แต่แอนว่ามันไม่สวย ส่วนใหญ่เราจะกลิ้งเอาแบบนี้เลยนะนี่ กลิ้งกลิ้งกลับกลับมันกะคะกันไปนั่นแหละค่ะ หมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ โห ดูหกไปนู่น นะคะ เห็นไหม วันนี้เราจะไม่หยอดเยอะนะ <laughs> เราจะเอาอยู่แค่นี้นะ พอให้น้ำมันขลุกขลิกขึ้นมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แบบว่าเพิ่นเหลียงเพิ่นเซ็ตโตนะคะ เริ่มจะเหลืองได้นิดนึงค่ะ ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอค่ะ พอเหลืองได้ที่นิดนึงแบบนี้นะ เดี๋ยวแอนจะมาเหมือนเดิมค่ะ กลับข้างล่างขึ้นมากลับข้างบนลงไปนะ ให้อันแบบว่าให้แป้งเขาเหลืองสุกสวยงามนะคะเพื่อนๆคะ เห็นไหม เราก็กลับเขาลงไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็รอต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ไก่ทอดที่สวยงามนะคะ เหลียงแจ๋วค่ะ นี่ค่ะ เหลียงแจ๋วสวยงามพร้อมบริการค่ะ ปิดไฟเลยนะ นี่ค่ะ จากนั้นแอนก็จะ เห็นไหมคะ เอาสิ เอาออกไป ไปใส่หม้อ ไปเติมหม้อของเรานะคะ หมู่เจ้าค่ะ ชิ้นไก่เราก็จะกรอบเหลืองน่าทาน ไม่ได้โม้ ไม่ได้จกตานะคะ Hej, hej! Buffet. Äter ni här eller ta med? Äter här? Ja. Så.
Hej, hej! Hej, hej! Hej, hej! Så.
Full buffet. Ja. Sådär. Varsågod. Det blir 196. 196. Så. Varsågod. Tack, tack. Hej då. Hej, hej. มาแนงออกไปเมี้ยนโต๊ะแม่ อย่ามานั่งซื่อๆ หักเงินเดือนในบ้านนี่ Tack, tack, hej då! Hej, hej! สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ